สวัสดีครับ channel โอป้าพ่อลูกอ่อนครับ ก็ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดหัวใจนะครับ กดติดตาม channel YouTube ด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้เนี่ยจะไปลงใน YouTube ด้วยนะครับ เอาล่ะนะฮะหลังจากที่ผมไป สอบถามเจ้าหน้าที่ที่กองทุนประกันวินาศภัยนะครับที่สวนลุมไนท์บาซ่านะครับแล้วก็เดอะบาซ่ารัชดาภิเษกนะครับเมื่อวันก่อนนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคนครอบครัวเดียวกัน ยื่นเอกสารให้คนในครอบครัวนะครับ อาทิเช่นนะครับ ยื่นเอกสารให้ลูกนะฮะแล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยจดทะเบียนสมรสนะครับ หรือไม่จดทะเบียนสมรสก็ตามแต่นะครับ ไม่ว่าจะยื่นสิทธิ์ให้ใครนะครับ อย่างคุณพ่อรับแทนลูกนะครับ เอาเงินค่าสินไหมของลูกนะครับ หรือคุณแม่เอาของเงินค่าสินไหมของลูกนะครับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งสองท่านนี้ต้องมีคนหนึ่งนะครับ เขียนนะครับ ใช้บัตรสำเนาบัตรประชาชนนะครับ เขียนยินยอมแล้วก็สละสิทธิ์นะครับ ให้กับ มารดาหรือว่าถ้าเกิด เราเอาค่าสินไหมของบิดาเนี่ยนะครับ เอาค่าสินไหมของลูกใช้เอกสารของบิดานะครับ ก็ต้องให้คุณแม่เขาเนี่ยนะครับเซ็นนะครับสละสิทธิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวข้อความสละสิทธิ์เนี่ยผมจะโพสต์ลงให้หลังจากคลิปนี้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับใครที่หย่าร้างนะครับ กรณีหย่าร้างนะครับ หรือจดทะเบียนสมรสแล้วหย่าร้างกันนะครับ ก็ต้องมีนะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ของคุณพ่อหรือคุณแม่ด้วยเขียนสละสิทธิ์นะครับ ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรับค่าสินไหมแทนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปยื่นเอกสารด้วยตัวเองที่กปภหรือว่ากองทุนประกันวินาศภัยเนี่ย นะครับที่เดอะบาซ่ารัชดาที่เขาเปิดรับอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ต้องมีใบมอบอำนาจด้วยนะครับ ต่อให้เป็นครอบครัวเดียวกันนามสกุลเดียวกันนะครับ ทะเบียนบ้านเดียวกันนะครับ ก็ต้องให้มารดานะครับ ถ้าเกิดคุณพ่อเนี่ยไปยื่นแทนคุณแม่นะครับ เพื่อยื่นให้ลูกนะครับแล้วใช้เอกสารคุณแม่เนี่ยก็นะครับ เขียนใบมอบอำนาจด้วยนะครับ ให้คุณแม่เซ็นเขียนใบมอบอำนาจให้คุณพ่อ เพื่อไปยื่นเอกสารด้วย เพราะว่าผมไปมาแล้วนะครับ ไปทำให้ภรรยากับลูกนะครับ ขอใบมอบอำนาจด้วยติดอากรสแตมป์ด้วยอากรสแตมป์ไม่มีก็ไปซื้อที่เดอะบาซ่ารัชดาได้นะครับ ทีนี้เนี่ยคิวออนไลน์น่าจะเต็มแล้ว ตอนนี้เปิด walk in นะครับ ก็ไปเช้าๆหน่อยนะครับเขารับวันละ 500 คิวคนเริ่มซาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะใครที่ยื่นก่อนยื่นหลังนะครับ ถ้ายื่นในระบบออนไลน์แล้วข้อดีคือเลขทวงหนี้ได้เลยนะครับเขาจะนะฮะพิจารณาตามคิวเลขทวงหนี้ครับนะครับเลขทวงหนี้ที่เข้าระบบ ถ้าคุณอยู่หลักหมื่นนะครับเขาพอถึงหลักหมื่นของคุณเนี่ยนะครับเขาก็จะถึงคิวคุณนะครับ ถ้าใครเลขทวงหนี้ซ้ำแล้วไม่ได้ยื่นนะครับใบยกเลิกทวงหนี้ไม่ต้องกังวลครับ สอบถามเจ้าหน้าที่มาแล้วเขายกเลิกให้อัตโนมัติ ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็นะฮะทักแชทมานะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ ผมจะลงข้อความตัวอย่างให้นะครับ ว่าเขียนสละสิทธิ์อย่างไง ชื่นชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจกดหัวใจให้ด้วยนะครับ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอป้าพ่อลูกอ่อนครับ